สวัสดีครับผมเพิ่งขาด spd อยู่ในเกม Grand Auto San Andreas ครับ วันนี้ ที่พี่หายไปหายพาคือ มือพี่เผลอกดเล่นใหม่หมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้กลับแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปหาสวีทละ พาไปดูกิมเซเบอร์ จริงๆละอันเนี้ย ขอเก็บ ขอเก็บแวะเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง นะครับ เข้าเลย โอ้เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น มันตีสองได้ด้วยวะ โอเค เวลาปรับเวลาเซฟปรับเวลาโอเค เมื่อแปดโมงเช้านะครับถึงเก้าโมงก็จะใกล้แล้วแหละนิดนึงนะครับ โอเคในเกมนะ โอเค ใกล้ถึงเก้าโมงแล้วครับอีกนิดนึงครับเร็วเร็วเรียบร้อยครับ ว่าไง เออวันนี้ต้องไปที่สุสานแล้วน้อง ตอนนี้เราต้องกลับแม่หน่อยแหละมันจะมีคนที่ไปสุสานแก๊งบอลลาจะไปสุสานวันนั้น แล้วพี่พี่รู้ว่ามันจะมีว่าเพื่อนมันที่โดนตายที่เองตายมาก่อนเนี่ย แล้วพี่ใช่ แต่ต้องเอาพวกเราไปด้วยนะสองคน เตรียมตัวให้ดีนะซีเจ ได้พี่อันนั้นเรารีบไปเถอะเดี๋ยวเสียเวลาเลย แม่งเดี๋ยวมันมาอีก โอเค ไปพวกเรา เอาลงแกแกไปสองคนนะ อย่าเรียกครับ จิบปืนขึ้นมายิง ยิงกะหรี่แป๊บนึง ยิงผู้หญิง เอามา มึงด้วย มาขึ้นรถ อืมขึ้นไป โอเคไปที่สุสานครับ ผมไม่ใช้ปืนที่สวิตใช้เหมือนกันเลย นี่ที่ผมถืออยู่นะครับ ก็ทำไมถึงพี่ถึงต้องไปเริ่มเล่นใหม่หมดเลยอะ ก็ขอโทษมือพี่มันเผลอไปโดนนะครับแล้วก็ ต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วพี่ก็ เล่นไปจนรู้ว่า part ไหนที่พี่เล่นมาแล้วก็ เอามาเริ่ม part ใหม่ เอามาเริ่มภาคใหม่อีกทีหนึ่ง ก็เทปนี้เล่นไปแล้วนะครับ เคยสอนวิธีปั๊มเงินแล้วในเกม จี ดี นะครับ คือไปยิงแบบยึดแก๊งต่างๆแล้วก็ไปเอาตังค์มาแค่นั้นเอง คือยึดที่ครับ ยึดที่ของแก๊งแล้วก็จะได้พวกนี้มาอะไรเงี้ย มาถึง สุสานแล้วครับ โอเค เอาละ ลงรถ ซีเจ ลงรถ อ่าลงก็ลงที่ครับที่พี่บอก อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นปืนนี่ครับ ปืนที่สวิตช์ใช้เหมือนกันเลย สวิตช์ใช้แม็กซิมเหมือนเรานะฮะ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวหาพี่สวิตช์แป๊บนึง อ่ะ โอเค นี่ครับ สวิตช์ใช้เหมือนเราเห็นไหมฮะ นี่แหละ สั่งลูกน้องให้ไปด้วยกัน หรือว่าให้ช่วยยิง หรือว่าให้สั่งหยุดอยู่ตรงนี้ เราสามารถให้เดินมาได้ครับ แต่ว่าผมจะเอาเดินหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ดูก่อนว่ายังไง เมื่อกลางคืนเมื่อตอนเที่ยงคืนโอ้โห พี่หิวจัด คว้าขนมมาหนึ่งห่อเรียบร้อยเลยฮะ ที่สุดน้องเลยนะฮะ แต่เราต้องรีบขึ้นรถก่อน ตำรวจมาแล้ว ที่บ้านนะครับ โอเค ขอบคุณนะซีเจที่ช่วยพี่ไว้ ขอบคุณมากครับพี่บิงไม่เป็นไรครับพี่ โอเค จบภารกิจแล้วครับผม โอ้โหกว่าจะจบได้นะครับ โอเค save หน่อย save เกมนิดนึง เพิ่มเลือด save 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 ไปภารกิจสวิตต่อเลย โอ้ย ขอ part อันนี้ใหม่นะ ที่มันแบบว่าที่จะขาดที่พี่ต้องทำหลายช็อตอะโอเคพี่ วันที่เฟซบุ๊กเออวันนี้จะไปยิงไอ้กูแก๊งมอนโดที่อยู่ในตึกนั้นนะ เอาไหมเอาเลยสิเอาเลยโอเค แก๊งคอมมานโดเนี่ยแม่งเก่งชิบหาย แม่งฆ่าแม่งกระทั่งพวกเราพวกเราอยู่ที่ตึกดีๆแม่งก็ฆ่าพวกเราเฉยเลยวันนี้จะไปบุกแก๊งคอมมานโดกัน เอาเลยพวกตอนนั้นรีบไปเถอะ เดี๋ยวเสียเวลายากยาเลย นั้นไปช่วยพวกเรากัน ที่ไหนอะฮะบอกฉันหน่อยสิ ฉันได้ไปช่วยนายได้นะเว้ยฉันน่ะโอเค ไปที่โรงแรม แถว แกมทิมบัลลัสโอ้โห เฮ้ยไปทิมบัลลัสเหรอได้ร้อนด้วยดิ แล้วซีเจขับรถ เป็นโซเฟอร์ให้ตลอดทุกคลิปฮะซีเจ เรา โรงแรมเนี้ยฉันกับซีเจเคยไปมาก่อน ตอนที่แม่ทำงานที่นั่น ไปเป็นทุกอาทิตย์เลยล่ะ แม่มีเวลาดูพวกเราเพราะทำงาน พ่อทำงานที่นั่นเลยเจอแม่ซีเจที่นั่นละละ ใช่ ก็เป็นเรื่องจริงแหละ พ่อดูพวกเราแทนแม่ ตอนทำงานที่นั่น แล้วมีฉัน มีไรอัน มีคลาว แล้วมีคอนเดอร์ สุดท้อง พอทิ้งเราไปเลยทิ้งเราอยู่กับแม่นี่แหละ เอาละครับ มาถึงถิ่นละ พวกเราอยู่นี่ อ่า ลูกน้องเราลองคุยอยู่ดีแล้ว ฉันจะเข้าไปที่นั่นนะ ว่ามันมีคนเดี๋ยวมาดูที่นั่นด้วย ตอนตัวด้วยพี่ พี่แกระบ้าหำจริงไว้สิเจ เฮ้ย เอาแน่ เชื่อพี่สวีทเถอะ โอ้ยฉันเชื่อรถสวีทเลยหรอกเพื่อน นี่หยุดเจ้าที่ตำรวจ วางปืนลง แม่งมาแล้ว เฮ้ย โอ้โดยโดฮะ จริงด้วย สิเจอคุณรถวอ ไม่ฉันสู้ชีวิตต้องใจเจ ที่สู้ชีวิตจะช่วยรับเขาเนาะ เดี๋ยวมารับนะฮะ ก็ช่วยก่อน มาแล้ว มาแล้ว เอ เค มา สอย ต้องสอย สอย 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 ลงมา สอยลงมา สอยลงมา พังตัว เออ หลบหน่อย เออ เออ นั่นแหละ ตุมตามไป มา เข้าไปนี่กัน น้ำหน่อย โอ้โห เพื่อนเราตกลงเลย ทำเลือดปุ๊บ ทำเลือดหน่อยจึ๊บ อีกนิดนึง สระบบน้ำมาก สวีทช่วยทีครับ โอ้ อ่า จูบหน่อยครับ อ่า ช่วยหนึ่งคนละ จูบ โอเค อยู่ในนี้นะ ไปละ นี่ม้วนก็ได้ โอ้ยเลือดจะหมดผู้หญิงอยู่ไหน คนนี้ใช่ไหม น้องจ๋าขอจุดพ่นเลือดหน่อย จวบ เรียบร้อย เลือดเต็มเลยฮะเป็นไงครับจูบผู้หญิงเลือดเต็มด้วยเป็นไงล่ะ เอาพี่อยู่นี่เหรอ โอ้ยแม่งเยอะจริงวะ ไปพี่ไปดาดฟ้ากัน แม่งเอ้ยหยุดต่อ เฮ้ย ซีเจจัดการที่ ยิงใส่เลยเลยเออได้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 เลยได้เลยพี่จัดให้จัดให้ สอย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 มันสอยมันสอยมันเออนั่นพี่ช่วยพี่อยู่ยิงหน่อยเออช่วยผมยิงหน่อยเออนั่นแหละดีพี่ดีมากดีมาก ยิงไปพี่เออนั่นแหละ เฮ้ยมายังวะไอ้พิสโมกเนี่ย มามามา ขึ้นเร็วเพื่อน เฮ้ย เอารถเออน่ะเอ้ยไปเร็วๆ ซีเกจัดการที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแป๊บนึง ต่อครับ เฮ้ยแม่งโดนัทวันนี้ไม่อร่อยเลยเว้ย ได้ไงสบู่ติดตาฉันหมดเลย ยิงไม่ได้กระสุนหมดแล้ว ซีเจ จอนโน่ เอ้ยอย่านะบิ๊กสโมก ซีเจสงสัยเราต้องวิ่งชนแล้วล่ะ เฮ้ยนั่นมันเฮลิคอปเตอร์นะบิ๊กสโมก เอาละเพื่อนไม่โด ซีเจรอรอ เราเดี๋ยวจะรถ อือเรียบร้อย สุดท้ายเราก็รอดมาได้นะเพื่อน แม่งมึงทำอะไรวะไอ้เหี้ย เฮ้ยงั้นเราไม่รอดนี่ผมมีสโมกนะ ช่วยเราไว้เออครับแยกย้ายกันเถอะ ไปทำภารกิจสวิตต่อได้ได้รู้ว่า เจออะไรบ้างพีเซเบอร์ไง ตัวไอเหลืองๆคืออะไร ก็คือภารกิจนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ทำรู้แหละ อ่ะเก็บสักหน่อยก็ได้ อืม เดี๋ยวเพิ่มด้วยก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บตังค์ ตอนนี้โคตรรวยฮะ ดูตังค์ครับ มาภารกิจสวิตช์เลย วันเรานี่เราต้องยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ตลอดกาล